กลับมาเดินทางกันต่อช่วงนี้คุณผู้ฟังขาเข้าสู่ช่วงของกฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านวันนี้พบกับอาจารย์กำธรบุญยกุลกรรมการฝ่ายช่วยเหลือประชาชนตามกฎหมายสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะคะสวัสดีอาจารย์กำธรค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณอนิกาท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ค่ะสวัสดีทุกท่านเลยที่ติดตามอยู่เพิ่มเติมทางโซเชียลมีเดียด้วยนะคะแฟนเพจ Facebook Twitter YouTube TikTok FM91 Trafficpro นะคะอาจารย์วันนี้
ครับ
อาจารย์มาในหัวข้อนี้ บอกว่า ธุรกิจให้เช่าซื้อรถเป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญาพุทธศักราช 2565 นะคะอาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะ
อาจารย์ก็อธิบายนิดหนึ่งนะครับเมื่อก่อน
ค่ะ
สัญญาเช่าซื้อนี่นะครับกฎหมายเขาไม่ได้ควบคุมนะครับ
ค่ะอาจารย์
คือ คณะกรรมการก็ออกด้วย ควบคุมสัญญา ตามราชกิจจานุเบกษาลงเมื่อวันที่ 12 ตุลานะครับ
ค่ะอันนี้พ.ศ.
คือแบ่งแยกการคิดดอกเบี้ย
2565เลยนะคะ
การชำระค่าเช่าซื้อนะครับ
ค่ะ
ลดต้นลดดอกนะครับ
ลดต้นลดดอกนะคะ
อย่างเช่น ไปทำสัญญากันกี่ปีนะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนก็5 ปี 3 ปีก็บวกดอกไปเลยนะครับ
ค่ะ
พอบวกดอกปั๊บทีนี้ เวลาคุณจะชำระค่าเช่าซื้อนะครับ พอชำระค่าเช่าซื้อแล้ว ไม่มีการ ลดดอกเลยนะครับ
ค่ะอาจารย์
คุณต้องจ่ายตามกำหนด กี่เดือนต่อปีกี่เดือนต่อบาท
ต่อบาท
กี่บาทต่อเดือนนะครับ
อ๋อกี่บาทต่อเดือน
กี่บาทก็ไล่ไปไล่ไปนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ เมื่อคณะกรรมการเขาออก กฎหมายควบคุมนะครับ
ค่ะ
ต่อไปนี้ ตาม การชำระค่าเช่าซื้อนะครับ
ค่ะอาจารย์
มีรถใหม่รถยนต์เก่านะครับ รถยนต์ใหม่ดอกเบี้ยไม่เกิน15% ต่อปีนะครับ
ค่ะ
แล้วรถยนต์เก่าก็ไม่เกิน15ต่อปี รถจักรยานไม่เกิน23ต่อปีนะครับ
ค่ะอันนี้มีทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์
แล้วเวลาคุณจะชำระค่าเช่าซื้อนะครับ ก็จะลดต้นลดดอกเหมือนกับ ชำระค่าบ้านนะครับ
ค่ะ
มันก็เป็นประโยชน์กับ ผู้เช่าซื้อนะครับ
ค่ะนะได้ลดต้นลดดอกคล้ายกับค่าเช่าบ้านเลยนะอาจารย์
เหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยแล้วแต่ว่าถ้าคุณถึงเวลา
ค่ะ อ๋อ
ชำระเท่าไหร่ ต้อง ไม่ต้องครบตามสัญญาเขาได้ต้องตัดออกให้เขานะครับหรือต้องหักไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ผ่อนมาแล้วกี่ปีก็มีเงื่อนไขอยู่นะครับ
นะคะอันนี้ประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อ 12 ตุลาคม 65 ที่ผ่านมานี่เองนะอาจารย์
ถูกต้องแล้วก็ นับไป90วันนะครับนับจาก12ตุลา
ค่ะ ค่ะ
65นะครับ ตุลาพฤศจิกาธันวามกรานะครับประมาณ
อืม ค่ะ
10กว่ามกราก็สามารถใช้บังคับได้แล้วครับผม
90 วันนะคะ ค่ะเขากำหนดเพิ่มเติมอะไรบ้างอาจารย์นอกจากนี้
คือเพิ่มเติมให้เห็นว่า ผู้ให้เช่าซื้อจะเอาเปรียบ
ค่ะ
ผู้เช่าซื้อต่อไปไม่ได้แล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เพื่อคุ้มครองผู้เช่าซื้อเป็นหลักไง
ค่ะ นะคะอันนี้ก็คือช่วยเนาะ
ใช่ครับช่วยอะไร
ค่ะแล้วกรณีที่ถ้าเกิดว่ามีการผิดสัญญาอะไรแบบนี้ขึ้นมาล่ะคะอาจารย์ก็ต้องมีข้อกำหนดด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีสัญญาเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ถ้า3 เดือนติดต่อกันก็บอกกล่าวไปใน30 วัน
ค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่ชำระเขาก็บอกเลิกสัญญาได้แล้ว
ค่ะอันนี้ที่เพิ่มเติมมาเนี่ยคุณผู้ฟังค่ะก็คือเรื่องของลดต้นลดดอกนะคะแต่ว่าเรื่องของผิดนัดสัญญาอะไรแบบไงเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะคุณไม่สามารถที่จะผิดนัดสัญญาได้นะ
ถูกต้องครับแล้ว เหมือนเดิมครับแล้วก็ดอกเบี้ย ยังไม่เกินรถใหม่ไม่เกิน110ต่อปี
ค่ะ ค่ะ
รถเก่ารถยนต์เก่า15ต่อปี
ค่ะ
รถจักรยานยนต์23ต่อปีครับผม
ค่ะนะคะก็จะมี ให้แต่ละประเภทรถ
กำหนดไว้ดอกเบี้ยครับใช่ครับใช่ครับ
นะคะ ดอกเบี้ยแต่ละประเภททั้งรถยนต์ใหม่รถยนต์ใช้แล้ว
รถยนต์ใหม่รถยนต์เก่า รถจักรยานนะครับ
นะคะ แล้วก็รถจักรยานยนต์
ครับ
ตามดอกเบี้ยนะคะ
ใช่
อาจารย์คะถ้าถามเพิ่มเติมเรื่องของ การเอาไป ขายทอดตลาดหรือว่าประมูลล่ะคะอาจารย์ถ้าเกิดว่าเราผิดนัดแบบนี้ค่ะ
ก็
ก็มีข้อกำหนดด้วยใช่ไหมคะ
ต้องต่อไปแล้วนะต่อไปแล้วต้องแจ้งผู้เช่าซื้อก่อนนะครับ
ค่ะ
ต้องแจ้งให้ผู้เช่าซื้อทราบเขาจะไม่สิทธิ์จะมาสู้ราคาได้เลยครับผม
นะคะ
กฎหมายก็คุ้มครองผู้เช่าซื้อนะครับ
ค่ะอันนี้กฎหมายเน้นมาเพื่อคุ้มครองผู้เช่าซื้อนะคะแต่ว่าก็ต้องมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์เหมือนเดิมแหละอาจารย์ใช่ไหมคะที่จะต้องมา
โดยเฉพาะใช่ครับ ใช่ครับ
ดูแลให้นะคะในการดำเนินการนะคะก็แต่ละประเภทของรถนะรถจักรยานยนต์รถยนต์รถใหม่รถใช้แล้วรถเก่าแบบนี้นะคะแล้วมีคำถามมาอาจารย์
ครับใช่ ครับ ว่า
คำถามมาจากคุณพระ คำโพเหรอคะถ้าอ่านผิดขออภัยนะเขาถามมาว่าถ้าเป็นสัญญาเก่าเนี่ยใช้กฎหมายใหม่หรือไม่อาจารย์ ถ้าเป็นสัญญาเก่าในการเช่าซื้อค่ะ
คือถ้า คนที่ทำสัญญาไปแล้วนะครับก็ว่าไปตามกฎหมายเก่าครับผม
ค่ะ
ถ้าสัญญาใหม่ก็เป็นไปตามกฎหมายใหม่ตามที่อาจารย์ว่าเรื่องดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ นะคะก็คือสัญญาเก่าถ้าเกิดทำสัญญาไปแล้วก็ใช้แบบเก่าเหรอคะอาจารย์ใช้ของเดิม
ของเดิมใช่ครับใช่ของเดิมครับ ดอกเบี้ยเป็นยังไงก็ว่าไปอย่างนั้นนะครับ
นะคะไม่สามารถมาใช้กฎหมายใหม่ได้ถูกต้องไหมว่ากฎหมายใหม่เนี่ยต้องพ้น90 วันไปก่อนใช่ไหมคะ
ไม่ได้ คือครับใช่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 ครับ
ค่ะ
การใช้กฎหมายใหม่ลักษณะกฎหมายอาญาคือถ้าใช้แล้วกฎหมายเป็นคุณก็ใช้กฎหมายใหม่ได้นะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เป็น
อ๋อ
กฎหมายสัญญาทางแพ่งนะครับผม
ค่ะ
มันไม่สามารถจะใช้กฎหมายใหม่มาบังคับกับคนที่ทำสัญญาไปแล้วครับ
อืมนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นกฎหมายที่อาจารย์นำมาบอกเนี่ยเรื่องของธุรกิจให้เช่าซื้อรถที่บอกว่าจะเป็นธุรกิจควบคุมสัญญาพ.ศ. 2565เนี่ยก็คือ
265ใช่ครับ
ต้องเป็นสัญญาใหม่
ทำ ที่ใช้บังคับทีหลังครับใช่ครับสัญญาใหม่สัญญาใหม่
ที่ใช้บังคับ ทีหลังนะคะสัญญาเก่าก็คือก็ต้องดำเนินการตามเดิม
ครับทำเรียกทำภายหลังอ่ะ ใช่ครับ
นะคะอันนี้เนี่ยที่เรา
ทำภายหลังเมื่อปี65เมื่อใช้บังคับแล้วไง
ค่ะ
ประมาณ10 กว่ามกรานะครับปี 66นะครับผม
ค่ะ นะแม้ว่าจะประกาศอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันเมื่อสักครู่อาจารย์ก็บอกแล้วแหละว่าเขาประกาศเนี่ยในราชกิจจาเนี่ย12 ตุลาคมแต่ว่าต้องใช้หลังพ้นกำหนด90
ใช่
วันใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องครับต้องนับไปเลยครับดีกว่าเพราะฉะนั้นคนที่จะทำใหม่ก็ใช้บังคับกฎหมายควบคุมตรงนี้ครับผม
นะคะ นะมีผลบังคับใช้หลังพ้นกำหนด90 วันนับจากวันประกาศนะคะ
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลย
นะ
ถูกต้องเลย
อันนี้ข้อมูลที่คำถามนะคะที่ฉันไปดูในแฟนเพจ
ต้องเลย
Facebook มาให้จากคุณพักคำโพนะคะที่บอกว่าถ้าเป็นสัญญาเก่าเนี่ยใช้กฎหมายได้หรือไม่อาจารย์บอกว่า
ครับ ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหมคะสัญญาเก่าก็ต้องเป็นไปตามสัญญาเก่าเนาะ
ใช่ครับถูกต้องเลย ครับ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 
นะคะ นะอาจารย์จะเพิ่มเติมให้ไหมคะสำหรับเรื่องนี้เพราะว่าเป็น
ก็ท่านผู้ฟังถ้ามีปัญหาอะไรนะครับก็ติดต่อสอบถามที่สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยได้เลยนะครับ
เรื่องที่เพิ่งจะประกาศด้วย นะคะอันนี้เป็นเรื่องของธุรกิจให้เช่าซื้อรถนะธุรกิจควบคุมสัญญานะคะ2565แล้วนอกเหนือจากนี้คุณอาจารย์คะยังมีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมมาด้วยขออนุญาตนะคะเราพอมีเวลาเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
คุณโกเมศค่ะ คุณโกเมศถามมาทางหมายเลขโทรศัพท์644บอกว่า
ครับ
กรณี กระบะหลบสุนัขวิ่งตัดหน้ารถอาจารย์จนเสียหลัก
ครับ
แล้วไปชนประสานงากับรถจักรยานยนต์กระบะนะคะมีสุนัขมาวิ่งตัดหน้ารถแล้วก็เสียหลักไปชนกับรถจักรยานยนต์ทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วยอาจารย์กรณีแบบนี้เนี่ยเขาถามมาว่าคนขับนะคะมีความผิดฐานอะไรบ้างแล้ว
ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ
ถ้าสุนัขเนี่ยไม่มีเจ้าของอาจารย์จะเอาผิดกับใครได้บ้างอะคะ
คือตรงนี้ต้องดูว่าความประมาทเกิดจากใครก่อนนะครับ อย่างเช่นเราขับรถมาโดยปกติความเร็วระดับไหนนะครับ
ค่ะ
เมื่อเห็นสุนัขผ่านวิ่งผ่าน รถเราเราสามารถที่จะเบรก อยู่ได้ไหม
ค่ะ
ขับอยู่ในที่ชุมชนหรือไม่อย่างไรมันต้ององค์ประกอบหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามันขับด้วยความเร็วสูงอย่างน้อยเราก็ต้องประมาทครับผม นะ <laughs> เป็นอย่างนี้แหละครับผม
ต้องไปดูความประมาทอีกอาจารย์ดูข้อเท็จจริงอีก
ดูข้อเท็จจริงเป็นหลักครับข้อเท็จจริงว่าประมาทยังไงขับยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าสุนัขไม่มีเจ้าของอาจารย์อันนี้จะเอาผิดจากใครได้อะคะ
สุนัขไม่มีเจ้าของ คือต้องดูว่าเราผิดหรือเปล่าถ้าเรา
ค่ะ
ไม่ผิดเราอาจจะไปไล่เบี้ยจากคนที่ปล่อยปละสุนัขอย่างเช่นเทศบาลหรือ ใครก็แล้วแต่นะครับที่ปล่อยสุนัขไม่ได้ควบคุมดูแลสุนัขนะครับ แต่ถ้าสุนัขมีเจ้าของเราก็ว่ามานะครับเจ้าของอาจจะต้องรับผิดได้นะครับ
ม ค่ะ เจ้าของมีความผิดยังไงบ้างคะอาจารย์
คือเจ้าของรับผิดทางแพ่งไงนะครับเรื่องทางแพ่งนะครับ
ปล่อยปละละเลย ค่ะ ค่ะปล่อยปละละเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ว่าคุณปล่อยสุนัขมา
อืมก็คือเรียกร้องเอาทางแพ่งได้เพราะว่านี่มันเป็นกรณีที่เสียชีวิตไงอาจารย์
ใช่ครับ
โอ้โห
เสียชีวิตไอ้คนที่เสียชีวิตเขาอาจจะไล่เบี้ยจาก คนที่ปล่อยสุนัข เกะกะหรือไม่ควบคุมสุนัขไว้อย่างนี้อาจจะรับผิดทางแพ่งได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ รับผิดทางแพ่ง้
แต่จะให เจ้าของรับผิดในทางอาญามันไม่ได้ครับผม
ค่ะแล้วคนขับล่ะอาจารย์คนขับก็ต้องรู้ข้อเท็จจริงที่อาจารย์บอกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับกับตำรวจก็จริงว่าเขาประมาทหรือไม่อย่างไรนะครับ
ถ้าประมาทก็เข้าทางอาญาด้วยเหมือนกันถูกต้องไหมอาจารย์เพราะรถชนกัน
ถูกต้องครับประมาททำให้คนอื่นตาย ประมาททำให้ผู้อื่นที่แก่ความตายก็ต้องรับผิดทางอาญานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะนะคะนี่แหละ
ครับผม
น่าเห็นใจเหมือนกันอาจารย์เพราะนี่เป็นห่วงตรงที่ว่าถ้าสุนัขไม่มีเจ้าของอาจารย์ต้องไปหาทาง
ใช่ครับ ครับ
ที่อาจารย์บอกอีกว่า
ไล่กัน
ไล่ไปอีกว่าต้องใครจะต้องเป็นคนรับผิดชอบในส่วนนี้อีกอาจารย์
ใช่ ครับครับ ก็ต้องไปไล่
อืม
สุนัขเจ้าของใครครอบครองหรือใครเป็นเจ้าของก็ต้องไล่ไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีเจ้าของก็โอเคชัดเจนแต่ถ้าไม่มีเจ้าของเทศบาลหรือว่า สุขาภิบาลหรือว่ากทมอะไรก็ดูกันไปนะครับ
อืมนะคะก็ต้องหาทางมาจนได้ถูกไหมอาจารย์
ฐานปล่อยปละสุนัขไว้ครับ
ก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนของ กฎหมายแบบนี้เลยนะคะ
กฎหมายใช่ครับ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 
ค่ะเอาละมีอีกหนึ่งคำถามคุณสุธีถามมาบอกว่า
ครับ
กรณีแม่ค้าถูกลูกค้าใช้แบงค์ปลอมจ่ายเงินค่าอาหารอยากทราบว่าถ้าเกิดถูกดำเนินคดีเนี่ยอาจารย์จะโดนข้อหาอะไรบ้างคะลูกค้าที่ใช้แบงค์ปลอมไปจ่ายตัง ค่าอาหารแบบนี้ค่ะอาจารย์
ลูกค้าใช้แบงก์ปลอมมาซื้อกับข้าวใช่ไหมมาซื้อของใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างนั้นก็ เอาผิดตามกฎหมายอาญา
ค่ะ
แบงก์เอาแบงก์ปลอมมาใช้ไง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อาจดีไม่ดีอาจจะเป็นฉ้อโกงอ่านด้วยเพราะแบงก์ปลอมมันไม่สามารถจ่าย ได้กันอยู่แล้วนะครับเอาแบงก์ปลอมมาซื้อกับข้าวซื้ออาหารนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้แต่ถ้ามันเป็นกรณีที่ลูกค้าเองก็ไม่รู้ว่าแบงค์นี้เป็นแบงค์ปลอมอาจารย์ก็ต้องไปพิสูจน์กันอีกถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องต้องไปสูตรดิว่ารู้ไหมแค่ไหนยังไงครับผม
ค่ะ เพราะบางทีเราก็ได้เงินมาจากที่อื่นเหมือนกันใช่ไหมคะอาจจะไปซื้อของมาได้รับเงินทอนมา
ครับใช่ครับใช่มันต้องไปสูตรกันเยอะนะครับ
นี่แหละค่ะ
เห็นใจเห็นใจครับต้องไปสูตรกันเยอะนะครับครับ
ใช่ไหมคะ แล้วมาสุดท้ายมาแจ็คพอตที่แม่ค้าถึงได้รู้ว่าอ้าวแบงค์ที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นแบงค์ปลอมนะ
ครับ
อ๋อนี่ก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะอาจารย์
ใช่ครับเลยบอกแล้วเวลาดูแบงค์รับเงินจากลูกค้าก็ต้อง
ค่ะ
ตรวจสอบพอสมควรครับว่า เรารู้ข้อเท็จจริงมีส่วนร่วมหรือไม่ยังไงนะครับ
ค่ะ อืมก็ต้องไปพิสูจน์ทราบกันแหละ
ตรงนี้อยู่ที่พยานหลักฐานเลยครับต้องพิสูจน์ครับผมใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ นะคะคุณสุธีก็ แม่ค้าเองก็ต้องแจ้งความถูกต้องไหมอาจารย์ แจ้งความแล้วเดี๋ยวตำรวจเขาก็ไปพิสูจน์กันอีกว่าเป็นยังไงอะ
ใช่ครับต้องแจ้งความไว้ก่อนใช่ ใช่ครับใช่ครับต้องแจ้งความเป็นหลักฐานไว้ก่อนครับผม
แบงค์ นั้นมีต้นทางจากเราที่เป็นลูกค้าหรือเปล่า หรือเราเองเนี่ยก็ได้รับมาจากคนอื่นเหมือนกัน
อืมใช่ครับอืม ใช่ครับต้องไล่ต้องคือถ้าเรานิ่งเฉยบางทีถือว่าเราอาจจะมีส่วนร่วมด้วยไงนะครับ
อืม ค่ะ
ทุกอย่างเมื่อเรารับมาสังเกตมันไม่ใช่เรารีบไปแจ้งความใช่ครับว่ารับแบงค์นี้มาไม่ถูกต้องแบงค์ปลอมมาเราก็ว่ามาอย่างน้อยเราได้เจตนาของเราไงว่าเราไม่ได้มีส่วนร่วมใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะทำไปทำมาเราเองก็ถูกหลอกเหมือนกัน
ครับผม ครับใช่ครับใช่ครับ
นะคะเอาล่ะอาจารย์คะวันนี้อาจารย์มีจะฝากถึงผู้ฟังสวพ91ไหมคะ
ครับ ก็อยากฝากท่านผู้ฟังเหมือนกันนะ
ค่ะ
ถ้า มีปัญหาข้อเท็จจริงอะไรที่ไม่เข้าใจนะครับ ไปปรึกษาสมาคมทนายความได้ตลอดเวลานะครับตามวันเวลาราชการนะครับผม
ค่ะ นะคะได้เลยอาจารย์ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะอาจารย์
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
อาทิตย์หน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์กำธร บุญยกุลค่ะกรรมการฝ่ายช่วยเหลือประชาชนตามกฎหมายสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยที่อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมอยากจะสอบถามคุณผู้ฟังเบอร์นี้ค่ะ 022822485-6 สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยวันและเวลาราชการนะคะสำหรับช่วงของกฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านพบกันใหม่ วันอาทิตย์หน้านะคะ
FM91 Trafficpro.